ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนเนาะครับเนาะ ว่าไทยว่าลาวใกล้ๆ ก็ได้ครับ มื้อนี้ผมช่อง 99 นะครับ บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับ ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งบ้านฮ้างกลางทุ่งที่คุณตาผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นได้เสียชีวิตจากเพิ่นมานอนทุ่งนอนท่าแล้วเพิ่นไหลก็มาไหลตายนะครับ บ้านเพิ่นก็อยู่กลางทุ่งกลางท่านะครับ เพิ่นไหลตาย แล้วแต่ว่าดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ พวกเพิ่นไปมาใส่เบ็ดใส่ยายหนูหยังยามหนูต่างๆ เพิ่นก็พบพ้อนะครับ มื้อนี้ผมเลยมีโอกาสได้มาถ่ายตะเวนเบิ่งนะครับ ว่าจั่งใด ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าหม่องเพิ่นเสียชีวิต เพิ่นเฮี้ยนส่ำใดนะครับ ไปพี่น้อง ลองไปเบิ่งนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ บ้านเพิ่นอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้อง ก็ได้ยินว่าค่อนข้างเฮี้ยนอยู่ครับ อยู่กลางทุ่งกลางท่าเลยล่ะ เพิ่นได้เสียชีวิตหลายมื้อแล้ว หลายเดือนแล้วครับ ตั้งแต่เพิ่นเสียชีวิตมานี่ก็หลายเดือนแล้ว แต่ก่อนเพิ่นก็มานอนอยู่นี่นะครับ นอนทุ่ง ให้เพิ่นเกิดได้เสียชีวิตอย่างกะทันหันครับ แต่ดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ซากปรักหักพัง เพิ่นเสียชีวิตมาดนแล้วนะครับพี่น้อง นี่ซากปรักหักพังอยู่นะครับ นี่เสียชีวิตหลายฟ้าหลายปีแล้วนะครับ บ้านฮ้างเพิ่นก็ยังที่ นี่เป็นห้องที่เพิ่นเคยนอนนะครับ ที่เพิ่นเคยนอน เพิ่นเสียชีวิตอยู่นี่ครับ เสียชีวิตอยู่นี่ พวกเพิ่นมาใส่เบ็ดใส่ขอใส่ยามหนูยามหยัง เพิ่นก็ได้เห็นได้พบได้พ้อนะครับ เห็นดวงวิญญาณของคุณตานี่ บางทีก็อยู่ท่านั่ง บางทีก็ย่างไปย่างมาวนเวียนอยู่จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าเพิ่นพวกใส่หนูเพิ่นมานอน เพิ่นมานอนอยู่นี่นะครับ นี่มานอนเล่นอยู่เถียง ก็ได้พบได้พ้อตาเพิ่นย่างวนเวียนไปเวียนมา ก็จนว่านอนบ่หลับนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งตะเวน มาถ่ายทำตะเบิ่งตะเวนให้เบิ่งนะครับ กันจั่งใด ถ้าผมมีโอกาส ผมจะมาถ่ายยามกลางคืนอีกเทื่อ ให้พี่ให้น้องเป็น EP 2 นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ค่อนข้างก็หกนี่นะครับพี่น้อง โอ้ ปลักหักพังหลายอย่างนะครับ น้ำ น้ำคุณตากันครับ เพิ่นได้เสียชีวิตหลายปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังคงเฮ็ดให้คนเห็น โอ้ ขนคิงลุกพี่น้อง เปิดห้องน้ำหั้นขนคิงลุกเลย นี่ก็เป็นเถียงเพิ่นนะครับ เพิ่นมาพักมาผ่อนอยู่นี่ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตอย่างกะทันหัน แต่ความเฮี้ยนของดวงวิญญาณเพิ่นก็ยังอยู่ ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ว่าซั่นนะครับ พวกเพิ่นมาใส่หนูยามคืน เพิ่นมานอนอยู่นี่ แทบสิบ่ได้นอนเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็เสียงนั่นเสียงนี่ เดี๋ยวก็โคกๆแคกๆ เสียงตาย่าง เสียงกระแอมกระไอนะครับ หลายๆอย่างว่าซั่น ซึ่งก็ผมเบิ่งบรรยากาศโดยรวมถ้ายามมื้อคืนก็น่าหวาดเสียวอยู่นะครับพี่น้อง ก็เป็นตาย้านอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างสิสาหัสอยู่ คือพวกเพิ่นใส่หนูเพิ่นพ้อ ผมว่านะเพิ่นอาจจะพ้อคือว่าล่ะนะครับ อาจจะพบที่พ้ออยู่ครับ ซอยปลักหักพังเพิ่นอยู่นะครับผม กะเป็นของที่จะน่ากลัวอยู่นะครับพี่น้อง ครับ ก็จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ นะครับ พี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้า EP 2 หรือจั่งใด ถ้าผมมีโอกาสผมจะมาถ่ายทำอีกเทื่อนะครับเนาะ ฝากพี่น้องเบิ่งไว้กดแชร์ล่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ